ไปครับ โอเค เก่งๆครับ สวัสดีครับด้วยลูกสวัสดีครับด้วย ได้เลยนะมันสอนไม่ได้ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงครับ สนุกไหมไงบ้างครับไปวันเนี้ย
สนุกมาก
สนุก สนุกมาก ไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมครับ แล้วคุณครูพาทำอะไรบ้างครับ
แล้ววันนี้ทางหนูน้อยหมวกแดง
ฝั่งเรียนที่บ้านกลับไปเรียนที่โรงเรียนหนูจะเลือกอะไรครับ
ที่โรงเรียน
เพราะอะไร
เพราะผมชอบ
พ่อชอบใช่ไหม แล้วคุณครูสอนดีไหม
ดี
เอาระหว่างแม่กับครูใครสอนดีกว่ากัน
ครู
อ้าวทำไมอะแม่สอนไม่ดีเหรอ ครูให้ทำแบบฝึกหัดไหม
ได้ทำ
ทำแบบฝึกหัดอะไรบ้างครับ
แค่วงกลม แค่ระบายสีที่ใหญ่ แค่วงกลม ที่กระบาดอันเล็กสุด
กากบาทอันเล็กแล้วก็วงกลมอันใหญ่
ไม่ใช่ระบายสีอันใหญ่
อ๋อแล้วเอริกทำได้ไหมล่ะ
ทำได้
โอเคโอเค แล้วทำได้หมดทุกข้อไหม เหรอ แล้วทำไมเอริกไม่นอนกลางวันอ่ะ
เอลิกเล่นของเล่นอยู่
เล่นของเล่นอยู่ เพื่อนๆเขานอนกันหมดเลยนะ ไม่ง่วงเหรอ
ไม่ง่วง
ว้ายทำไมล่ะ
แต่คุณครูไม่นอน
คุณครูไม่นอน คุณครูก็ต้องดูเด็กไงคุณครูไม่นอน หนูก็เลยไม่นอนตามคุณครู
แล้ว
เออ ตกลงชอบนะ ชอบไปโรงเรียนแล้วนะ
จะไปโรงเรียนแล้วไปเลย
ได้ไปแค่วันเดียวดีใจไหม
ดีใจ
สนุกมากไหม
สนุก